สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับพลอยสื่อสารการแสดง หกสาม นั่นเอง
ฟีฟินิกซ์สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลหกสามค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อต้าครับ สาขาสื่อสารการแสดงเด็กหกสามครับผม
สายหล่อ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เปิดเทอมมอได้สักพักแล้ว แต่แบบเขาบอกว่ามอเราไม่ได้มีแค่นี้จริงๆ มีทั้งฟิตเนส
แต่เราเห็นบอกว่าฟิตเนสนี่ราคาย่อมเยามากนะครับและอีกหน่อย
ยังไงก่อน
ถูกเหรอ
จะพาเพื่อนๆไปดูผู้ชายกันด้วย
เฮ้ย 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 ผู้ชายคือดวงใจ
โอเค
แก้วตาดวงใจเลยนะเจ้า
นี่ก็คือที่แรกนะครับในมอที่เราพามานะครับนั่นก็คือฟิตเนสนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
คือมอของเราเนี่ยมีฟิตเนสด้วยหลายๆคนอาจยังไม่รู้นะครับคนที่อยู่ปีหนึ่งก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันเลยดีกว่า
มีผู้ชายไหม
ไปดูดีกว่า
มีไป ดูกันดีกว่า
ตากล้องไม่ไหวนะ
อุ้ยเครื่องเล่นเยอะไม่ไหว
ใช่ห้องเล่น
ผู้ชายเยอะไม่ไหว
อืมสักเครื่องหนึ่งก็ยังดี วันนี้มาแล้วต้องได้เล่น
เล่นเครื่องไหนดี เครื่องนี้ไหมเดี๋ยวต้าลองขึ้นให้ดูดีกว่าว่าเครื่องเล่นอย่างเงี้ย เอ้ยคนละขึ้น ทำไมไม่วิ่งอ่ะเล่นเรื่อยๆนะครับสบายครับปรับได้นะครับอันนี้ผมก็ยังเดินอยู่เพราะผมเป็นคนเหนื่อยง่ายเนาะก็ต้องแบบเดินเดินไปก่อน
กูไม่ใส่ชุดกางเกงมา
ดูขาสิไข่ตะเกียบล่ะ
นี่วิธีแต่งกายที่ถูกต้องก็แบบผมก็ได้นะครับชุด
เฮ้ย
กูก็ผอมพี่กูก็ผอมนั่นแหละ
พละ ของมอก็มาออกกำลังกายที่
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
ชื่นชม
นี่ได้นะครับ มาแล้วครับเริ่ม
แล้วบทพิธีกรหนุ่มเลยครับผม
เริ่มจ็อกกิ้งแล้วนะ
โอเค ไม่ได้บูลลี่นะแค่ชื่นชมเพื่อนผอม
โอเคครับผมเหนื่อยแล้วทุกคน
เขาขายของไงต้องปล่อยเขาไปเนาะ
บูลลี่แป๊บเดียวเหนื่อย
พอพอ
การแสดงแหละ อันเนี้ยตอแหลจริง
ไม่ไหวแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว กูชื่นชมแบบไหน
ก็ อยากแนะนำเพื่อนๆเด็กหกสามนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่ามอเรามีฟิตเนสนะครับก็มาสมัครที่นี่ได้เนาะปีละ
ดูแล้วค่ะดูแล้วค่ะ
สองพัน นะครับผมเฉลี่ยแล้ว
เออไง
ไม่ไหวเลยจริงๆไม่เข้าใจ
เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมก็คุ้มมากๆเลยไม่มีที่ไหน
เลยจริงๆ
ขายขำแหละตอนเนี้ย
แล้วนะมีที่มอ sripatum ที่นี่ที่เดียวนะครับผมเอาเพื่อนหายไปไหนครับเนี่ยยืนคนเดียวนาน
พี่กำลังขายขำแหละ อุ๊ย เรากำลังอยากเชียร์ต้าอยู่ไง
เราชื่นชมต้าอยู่ห่างๆนะ
นะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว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 ก่อนจะไปลงอาหารลงเย็นอะไรต่างๆกูขอไปลงยิมก่อนน้นหนึ่งเขาบอกว่ามีพี่ผู้ชายเล่นบาสอะ
อุ๊ย อุ๊ย ผู้หญิงก็ได้ปะผู้หญิงเล่นบาสได้ปะ
คือ
อุ้ยแต่ผู้ชายส่วนมากไงผู้หญิงนะคะใครเป็นสาวสาว
อ๋อ
sripatum เนาะเก๊กวางกระเทยใดๆมาที่นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะที่นี่คือคือสนามบาสของมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเรา
หรือคือโรงยิมของเรานั่นเองเนาะสำหรับเด็กหกสามทุกคนเนาะที่กำลังรอเรียนหรือแบบกลับบ้านไม่รู้ทำอะไรก็สามารถขึ้นมาที่นี่ได้มา enjoy กับรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหรือครูอาจารย์ที่นี่ก็ได้นะคะ
มีแต่คนหล่อๆผู้หญิงนะใครชอบก็มาดูได้ไหม
เนียน
เดี๋ยวจากนี้เราจะไปที่ไหนกันดีนะครับผม
ที่นี่ไม่ใช่ที่สุดท้ายของเราเนาะสายกินไงสายกินก็ต้องแบบเดี๋ยวพลอยพาไปดีกว่าหนึ่งสองสาม
มามา เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพอเรามาว้าพร้อมกันดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะหนึ่งสองสาม ยิงไปหน่อย โอ๊ยตรงนี้นะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงอาหารหรือเรียกอีกอย่างว่าโรงเย็นนะคะที่นักศึกษาเขาเรียกกัน
ถึงเรียกโรงเย็นครับผม
ก็เพราะว่าที่นี่มีแอร์
เฮ้ยจริงเหรอ
ตรงนี้นะคะเขามีแบบกัดคัดกอมีกัดอะไรก่อนของกินเยอะมากผมบอกก่อนที่นี่
ไม่แล้วตอนนี้หิวน้ำมากอยากกินโค้ก
อยากกินน้ำอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในเลยไหม
เฮ้ย
อืม โอ
เฮ้ย
้ โอ๊ย
นี่แหละ
ต้องสวมหน้ากากทุกครั้งนะคะ เราก็มีทีวีให้เราได้แสดงหนังด้วยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะที่สแกนเอ่ออุณหภูมิค่ะคุณพลอย
นะคะโอ้โหบอกก่อนเลยว่าของกินเยอะมากเดี๋ยวพลอยพาไปร้านชาไข่มุกประจำพลอยดีกว่า
นี่ก็ถึง
พี่คะหนูเอาโกโก้พี่งั้นถ่ายก่อนได้ไหมสั่งน้ำเสร็จก่อนเนาะ
มันร้อน
พี่ยังถ่ายอยู่หรอหรือว่าพักพัก นี่นะคะเราก็ได้ชาไข่มุกมาเป็นสิ้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าโรงอาหารของเราไม่ได้มีแค่ร้านนี้หรอกนะก็คือมันไม่ได้มีแค่โรงเย็นแต่ว่ามีโรงร้อนด้วยเขาแบบเป็นฉายามันร้อนแหละ
น้ำ ใช่มันร้อน
พัดลมก็ยังไม่เปิดแต่มีอยู่นะเขาไม่เปิดเฉยๆเขามีแต่เขาไม่เปิดประหยัดไว้ก่อนอยากเปิดก็ยื่นมือไปเปิดเองโอเค
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวพลอยไปที่โรงร้อนไหมขอว้าไปโรงร้อนแป๊บโอ้
โอ้อ่ะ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 
โอเคครับเราได้ไปดูโรงเย็นมาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะพามารู้จักกับโรงร้อนนะครับก็ยังมีหม่าล่านะครับใครที่อยากกินหม่าล่าก็มีหม่าล่านะครับผม
ใช้พลังเยอะ ร้อนๆเผ็ดๆต้องสู้ด้วยเย็นๆเออไม่ใช่แต่ว่าที่นี่ที่นี่ก็แบบมีของกินเยอะเหมือนกันเด้อทั้งร้านน้ำร้านข้าวร้านไข่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใดๆลองเดินดูดีกว่ามี
เฮ้ย
ร้อน
ชั้นเดียวเนาะเพราะความกว้างก็คือหนึ่งร้านสำหรับ
ขายแซ่บ
ต้มตำ
อ่ะแซ่บไง เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาต่อไปขนมเยอะแยะ
ใช่ขนมเยอะ
มาค่ะตรงนี้นะคะเยอะๆไม่ไหวอยากกินอะไรสั่งค่ะ
มีทั้งน้ำ น้ำก็มีค่ะ
อุ้ยอุ้ยมีหนามลายโพดเด้อเบิงเอาเด้อ
แม่นนั่นเลยอ่ะ
<laughs> ภาษากลางขอภาษากลาง
อ๋อภาษากลางเนาะเป็นคนเหนือเจ้า
ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะ
สปอร์ตไลท์ก็ไม่แพ้แดดเหมือนกันค่ะค่ะค่ะ
เฮ้ยเรายังมีที่พักผ่อนหย่อนใจ
มีด้วยเหรอ
สำหรับเฟชชี่หรือนิสิตนักศึกษาทุกคนเรายังมีที่พักผ่อนอยู่หนึ่งที่ค่ะนั่นก็คือเดินนุ่นค่ะ จำชื่อไม่ได้นะคะเพราะเออเหลอเออเหลอเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go เออเออสวย
หนึ่งเนาะจะเข้ากลุ่มผู้ชายเยอะๆมาอุ้ยตรงนี้ก็คือที่ไหนคะคุณฟินิกซ์ถือไม่เลยค่ะพลอยพูดเยอะเจ็บคอ
จะจะสวยไปไหนครับเนี่ย
ที่ไหนคะคุณตา
ตึกห้าได้ตึกห้าสิแหม
อ๋อใต้ตึกห้าใต้ตึกห้าก็ลมเย็นมากเลยนะครับใครใช่ลมเย็นมากจากการเรียนการสอนก็อยากให้มานั่งที่นี่นะ
แหม คือดูดิดูดิ
โอเคครับก็มาถึงแล้วนะครับห้องนั่งชิลเนาะแอร์เย็นๆมีโซฟา
ขอเข้าไปได้ไหมไม่ไหวแล้วดูเหงื่อ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ
เปิดแบบยิ่งใหญ่
นี่ครับแอร์เย็นมากนะครับทุกคนแล้วก็ของบริการดีมากเลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในมอศรีปทุมได้เข้ามาใช้งานที่นี่นะครับผม
แผนนะคะ ใช่ค่ะ ใครไม่รู้จะประชุมงานตรงไหนสามารถแวะมาประชุมได้ตรงนี้นะคะ อีพลอย ทำงานค่ะอีพลอยลุกขึ้น
นอนได้เลยนะ
บอกกูลูกมึงนั่ง
<laughs> แผนไง
นี่เดี๋ยวก่อนที่นี่เราก็ไปแล้วตอนนี้เย็นสบายไม่ไหวหลับเลยได้ไหม
<laughs> ไม่อยากจะออกเลยนะเพื่อนๆเนาะ
เออไม่ออกเลยไม่ออกทีมงานก็ไม่
ไม่ได้เรื่องเงินเนี่ยตอนนี้ช่วงโควิดด้วยเนาะ
ไป ไป
นาคิน
ต้องเรื่องเงินต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะครับก็คือห้องประชุมนะครับ ใครที่จะมาคุยงานหรือว่าธุระสำคัญนะครับ ประชุมงานก็ห้องนี้ก็ยินดีเปิดให้รับบริการนะครับผม
จะขี่ไม่กวาดมา
ก็เราก็มาถึงอีกแลนด์มาร์คหนึ่งสำคัญแล้วนะครับ ก็คือ True Coffee นั่นเองครับ
รู้แหละว่าเด็กศรีปทุมนอนน้อย กาแฟต้องเข้าแล้วปะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือ True Coffee นะคะ นอนน้อยไม่ไหวมาแนะนำกาแฟร้านนี้ True Coffee นะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยเราด้วย
โอ้ยจริงเหรอครับเนี่ย
ดีมากเลยอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ร้อย
เฮ้ย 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 เกือบจะดีแล้ว
มีสนามฟุตซอลด้วยอยู่ใกล้ๆ True Coffee นะครับผมก็มีผู้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เหมือนฝนจะตก
เสียงแสะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปะแปะอัก
มึงอย่าเล่นมุกดีเดินไปดูน้ำพุร้อนกันค่ะ
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
นี่ค่ะ บ่อน้ำ น้ำตก น้ำพุ มีให้หมด ธรรมชาติ เฮ้ย
นี่ก็สวยแบบธรรมชาติครับจากธรรมชาติ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ลงโทษ ปลาครับปลาครับ
เอื้อยลองเรียกแม่สิ เอื้อย
โอ้ขึ้นมากูจะเฮ็ดจังไหนเราเอา พอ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 กูไม่ได้ผัวพวกทางงานนี่แหละค่ะ เราไปที่ไหนพูดดิกูเหนื่อยเอ้ยเดี๋ยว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  อ่านชอบหนังสือปะรู้แหละว่ามีเด็กน้อยเด็ก
ทำไมอ่ะ
อ๋อลืมไปว่าต้องไปห้องสมุดใช่ไหม
น้อยชอบอ่านหนังสือ ใส่ร้องเพลงเหมือนเราเปล่า
เฮ้ยคาราโอเกะเหรอ
มีห้องสมุดมีห้องคาราเกะ
เฮ้ย เกินไปไหมมอนี้เกินไปไหม
ไม่เกินมอนี้ปังทุกอย่างอ่ะพูดต่อ
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
โยนอย่างเงี้ย
เฮ้ย มอนี้เก๋ว่ะ
งั้นเราไปดูห้องสมุดกันดีกว่าคร
ใจหาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ับไปอ้าว
เอาอีกแล้ว
ห้องสมุดอ่ะเขาไว้สำหรับคนเงียบๆเขาเรียนกันเราจะแบบเข้าไปตะโกนแบบนี้ไม่ได้เขาไล่เราออกมาเลยอยากอ่านหนังสือนวนิยายนิตยสาร
อ่า อ่า
อ่า
หนังสือพิมพ์หรืออะไรต่างๆวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อังกฤษภาษาไทยห้ามกูหน่อย
อ่า เฮ้ย
แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็อยากจะบอกเลยว่าที่นี่มี บี ที เอส อยู่หน้าหมอ
ใช่
อุ้ยอุ้ย บี ที เอส เราไม่ได้ธรรมดาเป็นแต่เป็น บี ที เอส แบบไฟฟ้า
ก็ บี ที เอส ก็ไฟฟ้าอยู่แล้วปะไม่เกี่ยวตื่นค่ะ บี ที เอส ก็ไฟฟ้าอยู่แล้ว
เราจะไปที่ไหนกันต่อนะ
แล้วบทนางว้าเก่ง
มาเดี๋ยวเราขอใช้พลังพิเศษก่อนหากยอมเป็นคู่ใจ
อ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เราได้พาไปหลายๆที่ในในมอนะครับผมฟิตเนสโรงโรงเย็นโรงร้อนโรง
ใช่ค่ะ ลงเย็น ลงร้อน
หู
ยิม
อุ้ยหูเขาพี่
ทูคอฟฟี่
อ่า
อันนี้อะไรก่อน
เฮ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ่ะ
อันนี้คือ บี ที เอส ของหน้ามอเรานั่นเองครับ
เฮ้ย
เฮ้ยว่าสั้นว่าไป
ผม เขาเรียกว่าอะไรมารถไฟฟ้าเนี่ยแล้วมาลงที่สถานีบางบัวก็ถึงมอแล้วเดินเข้ามอได้เลยนะครับไม่ต้องแบบนั่งวินเข้ามานะครับผม
ค่ะ บันไดเลื่อนเนี่ยบันไดเลื่อน ตืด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 มาคือถึงเลยการตื่น
ได้ลงมาเลยนะ
ตื่นสายแค่ไหนปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บเรียนปั๊บจบปุ๊บกลับบ้านปั๊บ
สายไง เออเออ
ใช่ครับ
จบ
สะดวกสบายที่สุดมาเรานี่เก๋กูด
ทุกอย่าง
ก็
เวดี้กู
เป๊ะมันเป๊ะไว
สุดท้ายนี้นะครับก็ อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี แรกเนาะแล้วก็อาจจะเป็นอี
ใช่ค่ะ
พี สุดท้ายของเราด้วยนะก็ถือว่าเราทำเต็มที่
เฮ้ย
เต็มที่แล้วนะคะ
แล้วใช่ สุดท้ายนี้เนาะก็ฝากเปิดวาร์ป ไอ จี ผมด้วยแล้วกันเนาะไปติดตามกันได้นะครับ underscore tar underscore napat ครับ
T C H A M A I สามตัวค่ะ
คลินิกอัครพลทองค่ะ P H O E N S แล้วก็เว้นอัครพลทองค่ะค่ะ K A K เฮ้ย เฮ้ย K O K P O L จบค่ะแค่นี้แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอ
ขอ
ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ต่างๆด้วยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสปอตไลท์ที่เหมือนพระอาทิตย์ที่สุด
คุณค่ะ เนี่ยเนี่ยสปอตไลท์
ครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอแบบหนูมีพลังล้นเหลือหนูขอว่าดีกว่าพลังหนูเยอะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ต้อง area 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 กลับเถอะอย่างเงี้ยพอเถอะกลับไปเลยค่ะ